กดอัดปุ๊บตายผมอัดแล้ว frame rate ตกเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอัดเอง
ใครมีปืนตะปู ผมมีผมมี ไม่มีกล้องเลย
เฮ้ยเหมือนไม่มีคนเลยนะ
เอาไปให้เลย
โอเค
ถ้าไม่มีคนรอคนจะก็มา ผมไม่จะได้ไหม
ใครเคลียร์ซอมบี้อ่ะ
จะดาก็ได้มา อ๋อดูอยู่
เฮ้ยมีการลบกันเกิดขึ้น
ตั้งโลเยอะมาก จะเห็นหัวไม่เห็นไหม สะท้อนแสงไหมหัวไม่เห็น วิ่งวิ่งวิ่งทำไมยิงเลย
มีตู้เซฟด้วยเว้ย ศพบานเลยว่ะ ชั้นสามเคลียร์นะครับห้องขวาโอ้โหเหี้ยมีเป็นสิบศพเลย เดี๋ยวจำชื่อไว้ก่อน
ทำได้มาสี่ตัวห้าตัววิ่งหนีวิ่งขึ้นโต๊ะวนอ่ะโอ้ชั้นสองมีศพเฮ้ยเฮ้ยเสียงใครยิงวะ เสียงยิงวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดินรถไปนิดนึงวีเอส
มีอะไรนะ
เสียงเบามากเลย
มันเก็บเสียงเลย
เนี่ยมาแล้วอันนี้ผมยิง
โอ้โหตกใจจากไหนบอกเนี่ย
แต่เมื่อกี้ผมไม่ยิงเออ
เฮ้ยใครใครใครกดไมค์อ่ะใครกดไมค์วะมีที่มีคนกดไมค์อ่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ไม่ได้รถเลยเนี่ยไม่ได้คิวยิงหรอกเฮ้ยมาเฉยดูให้ เกียร์แพ้นี่กู ไปโดนโอ้ยมีคนมีคน มันตายแล้วตายแล้วดักไว้ จะระวังเกิดตรงหน้าต่าง
ไหนวะ
เปล่าให้เราขึ้นมาระวัง ไปทางขวา
คิวข้ามตรงไหนวะเฮ้ยไปหาคิวมาเลย
สองตัว
น่ายิงมันตู้เซฟตีพี เฮ้ยเฮ้ย
เป็นหมอปักกิ้ง
ปักอยู่นี่เบา
เอาเฮียโดนโดนจากไหนไม่รู้
จากไหน
ไม่รู้
เกิดหลังเกิดหลังอะดิ
เออ กำลังกำลังจะพิมพ์ กำลังจะพิมพ์คุยเลยโดนทั้งหลัง
คิวเราเลาะไปหรือว่าเดินเข้ากลางเลย
ไม่รู้มีคนด้วยสองเห็นสองเห็นชื่อสองคนเห็นอยู่ที่มันได้ยินมันพูดมึงมากี่คน
เราไม่อ้อมใช่ไหมเราลุยใช่ไหม
เดี๋ยวเข้าลงกัน มันอยู่ในตึกไหนเราออกมา
มันอยู่ในตึกแหละไม่เห็นมันปาแฟ
ไอ้หมอมีแล้วเราให้เราให้มันมองให้แต่ขึ้นมามีเสียงเรียก
ไม่คิวมีของตีซอมบี้เนี่ยการเยียมือเปล่า เฮ้ยนี่ไงชื่ออะไรเนี่ยฟิสซีเอสอาร์เนี่ย ไม่อยู่ในตึกแน่เลย ไอ้ข้างหน้าซอมบี้อะ
นี่ไงแฮกเกอร์แอลเครีพอ
มีตู้เซฟด้วยเก็บยาก่อน
รู้แล้วว่ามีคนมา ไอ้รู้แล้วว่ามีคนมาเพิ่ม
แล้วมันรู้ได้ไง
มันชื่ออะไรวะเนี่ย นี่แหละ ที่ห้า ที่ห้า ที่สี่
เนี่ยชื่อ ซี ซี เอช ไอ เนี่ย ยาบาเลยไม่คิว
เก็บเลย
แต่เก็บมาหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแจกมัน
มันมีสองคนไม่มีคนในบ้านใหญ่ ไปนะ มาคิวว่านะมีคนบ้านใหญ่
คิวซอมบี้มาแน่แน่ซอมบี้
แต่ว่ามันอยู่ในบ้าน ต่อไปทางที่อยู่
เออว่ะเห็นเห็นอาจารย์ส่องเจอมันมันอยู่บ้านอยู่ตรงหน้าต่างเลยขวามือ
แต่คุยมันไม่ยิงไม่ลงนะ เจรจาอยู่ไม่ต้อง ต่างคนต่างคุยไม่รู้เรื่องเห็นแล้วอยู่ตรงหน้าต่าง
เอาหรือเปล่า
ไปมากเลยเหรอ มาเลยมาเลย
เฮ้ยคนไทยเหรอวะ
ไม่ใช่ สภาพแม่งยิงเข้าหัวเลยครับปังปังปังเลยหรอ พูดเชี่ย ไอ้เดินทางนี้วะ
อาจารย์มาสมทบแล้ว
มาออกไปดิลงไหนอะลงไหนหน้าต่างเนี่ย โอ้มี night vision มาก ผมมองไม่เห็นอะไรแล้วหน้าต่างไหนวะไม่มีที่กำบังเลย เอาไว้ ไม้ไม้อะนะ
วิ่งไงบ้าง
วิ่งแล้วผีโคตรเยอะเลยตรงกลางอยู่ตรงกลางตัวนึง มาวิ่งก่อนดิ โอ้โห ไม่ใช่ต้องกลัวนี่ไงเดี๋ยวคุ้มกันให้ไม่ใช่มองไม่เห็นมันอยู่ไหนพี่มองเห็นไงพี่คุ้มกันได้มองไม่เห็นมันได้หลบมันได้มันอยู่ตรงกลางบ้านหน้าต่างกลางเลยข้างบนชั้นบนสุดใช่ โอ้โหไม่บอกเดี๋ยวนะนี่ ลงไปอย่างไรบอกปัง
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ไงยิงกูแล้ว
ยิงยิง
เฮ้ยเฮ้ยทางซ้ายยิงกูแล้ว
ตายยัง
มันอยู่กลางบ้านมันอยู่มันอยู่กลางบ้านเลย
ลงแล้ว
อยู่ตรงหลังคา
เมื่อกี้เห็นมันแฉลบมายิง
หลังคาฝั่งไหน
หลังคาฝั่งซ้ายตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงยิงใหญ่ที่
ไปมัดมัดมันยิงจากหลังจากตึกยิงจากตึก
โอ้โหยิงตึกยิงไงหลบไงอ่ะแหมหลายที่เหลือเกิน
รอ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 
อาจารย์เห็นมันยิงจากชั้นหนึ่ง
บุกเลยว่า อะไรวะมึงร้องเลยอันนี้พี่เห็นแล้วมันขึ้นชั้นสองชั้นสามแล้ว ตึกไม่ตึกนะเออใช่มีมันมีข้างหลังด้วยเหรอ
มีมีมีชั้นหนึ่งก็มีมันยิงมาจากฝั่งนู้นอ่ะ
มันยิงผมได้
มันมันไม่ได้ไม่ไม่น่ามีสองตัวนะน่าจะมีมากกว่านั้นนะ
มาเยอะมาสามสี่ตัวเออมา อืมดีนะกูไม่ตาย
เห็นไหมมันถึกเลย
ลงดีลงดีบุกตึกยากว่ะพี่โอ๊ตวิ่ง
อ้าวคิวไปไหนวะเนี่ย
เข้าบ้าน มืดตึ๊บเลย ของกูมีกันเลยวิ่งเข้าบ้านเนี่ยวิ่งเข้าบ้านเนี่ยเอาไป
เอาจริงป่ะ
ไม่เอาเหรอไอ้สัตว์ ผีหวยนี่มันตกกูจัง ไม่ใหญ่ทางซ้ายมือยิงขึ้นมาบนหลังคาไม่ไง
ยังไงหน้าต่างหลังคาเห็นเปล่า
ใช่ใช่
ยิงอยู่ ต้องอ้อมแม่งหลัง
ข้างหลังก็มีข้างหลังก็มีมันยิงอย่างในบ้านมันยิงอย่างในบ้านไอ้ตึกห้าชั้นอะ
เออปล่อยไปก่อน
ข้างหลัง
เติมเลือดก่อน
เนี่ยเห็นแสงไฟนี่มันมีตึกห้าชั้น
ระวังมันโดดจากหน้าต่างมานะ ต้องรีบเข้าเคลียร์ผีก่อนนะ เคลียร์ไงเราเฮ้ย มันยิงผีไม่ตกแขน นี่ไงเล่นกูแล้วหลังคาระวัง แม่ปืนนิ่งมากตามมา จะตีผีไม่ยิงกัน นี่คนละพวกนะ
เป็นไปได้เราโดนเราโดนแซนด์วิชอยู่
ไอ้ตายใช่ไหมสัส อยู่ตรงล้อเนี่ย พี่ว่าต้องเข้าไปบ้านแล้วแต่โดนโดดลงมาพี่ต้องวิ่งเข้ามาหาตัวเอง
อ่ะ
เพราะนี่อยู่บนหลังคาวิ่งทางขวาเนี่ยอ้อมไป มันรู้ตัวแล้ว มันต้องมีตัวเชิงแต่ดูฮะมันไม่มามันอยู่บนหลังคามันมันโดดเข้าบ้านได้แล้ว นี่โอ้ยสัตว์
ไหนอะ
อยู่ข้างบนหน้าต่างหน้าบ้านเลย
มองไม่เห็น
เก็บไม้สั้นผมไม่
ไอ้ไม่ใช่หมายถึงว่ายังไม่เห็นตัวมัน เกี่ยวไง
มันมีพวกที่ไม่ได้พูดอีกนี่หว่า
ใช่ใช่มันมีหลายตัว
เนี่ยทุกคนที่ออนในห้องอยู่นี่หมดเลย แต่มีแล้วดิ
ไม่รู้ใครยิงกูไม่
จานอยู่หน้าบ้านเห็นแล้วจาน
หนึ่งศพ
อยู่เนี่ยเดี๋ยวผมเดินดูฮะ โอเค โอเคเดินดู โอเคโอเคขึ้นไปลากมันออกมาเจอลากออกมา พวกเกิดใหม่ข้างหลัง ไม่มีคนหรอก ไม่มีคนโยนของเนี่ยตรงเนี้ย ล่อล่อแสดงว่าไม่มีคนมา ไม่มีคนแล้วมั้งไม่โดนยิงเข้าบ้านเลยก็ได้ เราไม่โดนไม่โดนไปยืนรถเลยระวังนะ
เฮ้ยเกาะเกาะ
กระดูก ไวเลยทีเดียว เอ็ม พี วี มีเรื่องเลย มีเรื่องอะไร เอ็ม พี วี เอ็ม พี วี มันตกใจแล้วมาเป็นคำตอบ อยู่เลยเดินไม่ได้ เดี๋ยวมันยิงไว้ตายสอง นัดเดียว อยากรู้มีคนมีคนอะไรอยู่รถกระเพลิงไอ้หางระวัง ผมว่าเดี๋ยวมันก็มา เออคนเยอะ หาของอะไรเดี๋ยวรู้เลย มันเจอมาตลบหลัง ไอ้สองคนนั้นไปทำอะไรมาตะเวนมันส่องไฟบ้านอยู่
เออมันสงสัยแล้วเดี๋ยวว่ามีคน
มาแล้วมาแล้ว
ลองขึ้นไปชั้นสามก่อนไหม
ใช่ใช่
แต่มีคนอยู่ข้างล่างบ้านเดี๋ยวโอ๊ตเหรอ
เดี๋ยวเจ็บเลย
เนี่ยมีเสียงแมวด้วย เข้ามา
มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงเดิน
ตายยัง
เรียบร้อย
ตายแล้ว
บอกจะเจอใหม่นะตัวใหม่มา
ขอให้มาขอให้มา มันมีอะไรบ้างเนี่ย
มีเคพีด้วย
จริงดิ
จามาอีโว อยู่มา
แป๊บนึงเคลียร์ก่อน
มีปืนพกเลย
ใครนี่ปืนเอาเนี่ยไม่นั่นซอมบี้ตามน่ะ
มาเอาปืนเปล่าไม่เอานี่ปืน sniper ทำไมมาไม่โดนอ่ะโถวิ่งก่อนเข้าบ้านก่อนไม่รู้
เจอแล้วเจอแล้ว
หลังหลัง
อยู่อยู่อยู่ทางที่เราเกิดเลย
ซ้ายทางซ้าย
ดักด้วยดักอย่างเดียว
อาจารย์ส่องแม่งอยู่
แม่งเปิดประเด็น
สไนด์ไหลสามโดน
สองตัวสองตัว มันส่องอาจารย์อยู่
มาตายเหรอ
ตายดิหลุงหลังมันเกิดหลังผมอ่ะ
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
เฮ้ยมันอยู่นู่นต้นไม้นู่นที่เกิดอ่ะ
จุดเกิดอ่ะเออมีสองตัว
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงแล้วยิงแล้ว
ต้นโลก ตายตายตัวน่ะที่โดดโดดอ่ะ เดี๋ยวก็ออกอ่ะยิงแล้ว
เลือดไหลว่ะใครมียาบ้าง
ตายมั้งอย่างมัน
ผมมียังไม่ตายเลย
ความเลือด
ตายเลยแม่งแม่นกว่า โดนมันยิงสองนัดล่วงเลย มันแม่นกว่า
ผมยิงโดนมันไปเยอะมากเลยนะ
มันปั๊มไงแต่เราไม่มียาไง